ไอ้คนที่ดูยอดคุณอยู่ตอนนี้เนี่ยนะครับไม่จีรังยั่งยืนหรอก นะครับนะพอเขาดูรู้ว่าคุณทำอะไรลุงพลไม่ได้เขาก็จะค่อยลดลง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 ที่เขาไปดูเนี่ยเขาอยากจะรู้ว่าคุณมีไม้เด็ดอะไร นะครับอยากรู้ว่าทำได้ไหม นะครับแต่พอคุณทำไม่ได้นะครับคุณยิ่งพูดก็ยิ่งเสียก็จะลดลงลดลงลดลงสุดท้ายคุณต้องมาโอดครวญ เชื่อปากเรื่อง เชื่อหวยเรื่อง บอกให้ มันไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่จะไปโจมตีลุงพลเขา นะครับนะลุงพลเขาบอกอยู่ว่านะครับทนายเป็นคนบอกลุงพล ว่าเขาคิดค่าตัว100,000 บาท นะครับทนายเขาก็บอกอยู่นะครับแล้วลุงพลก็เอาข้อความนี้มาบอกกับมานา ครับส่วนมานาเนี่ยนะครับจะเอาไม่เอาเนี่ยก็ไม่เกี่ยว นะครับจะเอาไปเอาทนายไหนก็ไม่เกี่ยวหรอกนะครับถ้าว่าแพงไปก็ไปเอาคนอื่นก็จบไปสิ ครับแต่คุณเอาข้อความเนี่ยนะครับว่านะครับนะเฮ้ยไม่ใช่100,000ไม่ใช่100,000กูจะโจมตีมึงจะโจมตีมันไม่เพียงพอที่จะเอาเหตุผลนี้มาทำลายลุงมันไม่เพียงพอ นะครับสังคมเขาดูรู้เขามีวิจารณญาณเขาดูรู้มันยังไม่เพียงพอ ถ้าลุงพลไปเหยียบเล็บคุณเอ้ยปวดเล็บขบเจ็บเล็บขบไปเหยียบเล็บขบด่าลุงพลอยู่ว่าไปอย่างหนึ่ง ครับเหตุผลนี้มันยังไม่เพียงพอแล้วพญานาคโจมตีพญานาคเลยครับ นะครับนะ ไม่เชื่อก็ไม่ต้องเชื่อ นะครับอย่าลืมครับเองนะครับแรกเนี่ยคุณไปถ่ายรูปควันไฟ ถ่ายรูปเมฆที่เป็นรูปพญานาค แล้วคุณก็บอกว่าคุณศรัทธานี่เป็นโอ้โหนี่เป็นอภินิหารนะครับนะขององค์ปู่ปาริจิตนะเป็นพี่อภินิหารนะครับแล้วแจกรูปภาพแต่ต้องค่าส่งมาให้ นะครับแต่ต้องโอนค่าส่งมาให้ ตอนนั้นคุณบอกคุณเชื่อมากเลยอย่างนั้นนี้นะครับนะแล้วไงวันนี้คุณบอกไม่เชื่อซะแล้วเป็นแค่ปูนปั้น นะครับเพราะอะไรก็เพราะว่าไม่ได้ดั่งใจคุณ นะครับไม่เข้าแผนคุณ นะครับไม่ได้แผนคุณเขาไม่ให้เอาคุณเอาไปหากินคุณก็เลยต้องนะฮะมาโจมตีมาเกลียดชังผูกใจเจ็บเขาใช่ไหม ใช่ไหมครับ นะ ตอนนี้บอกว่าเป็นแค่ปูนปั้น เมื่อก่อนเนี่ยเป็นแค่เมฆเนี่ยคุณยังมาบอก FC เลยโอ้โหศักดิ์สิทธิ์มาก ศักดิ์สิทธิ์มากผมถ่ายรูปเอาไว้ใครอยากได้ส่งชื่อมาไลน์มาหาผมใครอยากได้อันนั้นก็เป็นแค่เมฆเหมือนกัน <laughs> แต่ตอนนี้ผมบอกว่าปูนปั้น จำคำพูดของตัวเองไม่ได้แล้วเหรอครับสับสนไปใหญ่แล้ว นะครับสับสนไปใหญ่แล้ว นะครับคิดจูนนะครับสวัสดีครับ 1,739 ท่านนะครับใช่ไหมพี่ธนันผมพูดถูกไหม <laughs> ไม่อายเหรอนะครับตอนนี้เฮ้ยดีปูนปั้นปูนปั้นนะครับพญานาคปูนปั้น ที่ก่อนลูกเมฆมึงยังบอกว่าศักดิ์สิทธิ์รักศักดิ์สิทธิ์นะ อ๋อจะให้เขาไปบูชานะครับนะ อะไรนะท้าวเวสสุวรรณ3 เข่งร้อยเหรอ นะครับโอ้ก็อย่างเงี้ย ก็อย่างเงี้ย ก็เป็นซะอย่างเงี้ย นะครับถ้าเกิดใครไปบูชาของคุณที่ศักดิ์สิทธิ์นักศักดิ์สิทธิ์หนาแต่ถ้าไปบูชาของคนอื่นเนี่ยนะครับเป็นแค่ปั้น ถ้าเมื่อก่อนก็ไม่เมื่อก่อนเนี่ยขัดแย้งเห็นเป็นแค่ปูนปั้นนะครับนะผมจะไม่ว่าอะไรเลย ครับแต่เมื่อก่อนนี่เป็นตัวตั้งตัวตีด้วยซ้ำ ครับตัวตั้งตัวตีด้วยซ้ำโอ้โหมีการบอกนะครับนะครับเนี่ยจะให้ส่งเสริมให้เด็กมาลำนะครับช่วงโควิด ครับช่วงโควิดเนี่ยผมจะเป็นตัวตั้งตัวตีนะเนี่ยให้เด็กชาวบ้านกกอกมาลำอนุรักษ์เป็นอนุรักษ์ประเพณีนะให้เป็นการลำอนุรักษ์ประเพณีเขาทัดทานบอกว่ามันโควิดอยู่มันโควิดอยู่ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะรณรงค์คนภาคอีสานออกมาต่อต้านฝ่ายนู้นเลยโควิดเนี่ย มาให้มาเลยจัดมาเลยมาเลยผมโอ้โหเนี่ยศักดิ์สิทธิ์มากศักดิ์สิทธิ์มากเลยครับตาตอนนี้บอกว่าปูนปั้นซะแล้ว อะไรของเขา จำไม่ได้เลย จำคำพูดของตัวเองไม่ได้เหรอ นะครับโอ้โห นะครับเพียงเห็นแค่เพียงเพราะว่านะครับทำบทสัตว์องค์ปู่เพียงเพราะว่าลุงพลมาบอกว่านะครับนะ ทนายเขาอาชีพแบบ เสื่อมศรัทธาเหรอ จำได้เลยครับ นะผมยังจำได้อยู่เลยในทางนี้ ครับเนี่ยตัวตีนะเอาเด็กออกมาลำนะเอาออกมาลำนะครับทุกคนลำได้นะห่างกันในช่วงโควิดช่วงนั้น นะครับทุกคนห่างได้นะเพราะศักดิ์สิทธิ์มากเลยองค์ปู่เราทำเนี่ยศักดิ์พูดกลับกอกกลับไปกลับมาเนี่ยนะครับ เราเชื่อได้ไหมเนี่ยเป็นคนอย่างเงี้ยเนี่ยถามหน่อยสิ ถามหน่อยสิ เป็นแค่ปูนปั้น เขาก็ศรัทธาของ ขนาดเป็นแค่นะครับรูปภาพนะครับที่ก้อนเมฆ นะครับเป็นควันเป็นรูปองค์ปู่คุณยังบอกว่าของคุณศักดิ์สิทธิ์เลย นะครับทีนี้คนเขาสร้างเสร็จแล้วเนี่ยคุณมาบอกว่าเป็นแค่ปูนปั้นเนี่ยมันใช่ไหม มันใช่ไหม พี่ นะครับผมว่าพี่เนี่ยสมองไปหมดแล้วนะครับแล้วบอกว่าตัวเองฉลาด มันไม่ใช่นะเนี่ย มันอยู่ที่ความศรัทธาของเขาเขาศรัทธาก็ศรัทธาของเขาไปสิครับเมื่อก่อนเนี่ยคุณศรัทธากับเขาแต่พอคุณนะครับเขาทำไม่ได้ดั่งใจคุณเขาไม่ตกเบี้ยล่างของคุณคุณจะบอกว่าเป็นแค่ปูนปั้นนี่มันไม่ใช่ ของคุณคุณยิ่งหนักกว่าเขาอีกนะของคุณยิ่งแค่รูปภาพ นะครับเอาไปซี มีคนเชื่อแบบมีบูชาไปแล้วด้วยนะครับมีคนบูชาแล้วก็ศรัทธาของเขา นะครับนะผมก็ไม่ได้ว่าอะไรก็ศรัทธาของพวกคุณศรัทธาใครศรัทธาสวัสดีครับน้องเซียนสวัสดีครับนะศรัทธาใครศรัทธามัน ผมไม่ได้ว่าอะไรนะครับคุณนะครับนะพอเสร็จพอเขาไม่ได้ดั่งใจ เป็นครับนี่มันไม่ใช่ ครับมันไม่ใช่ ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ ประมรขอบพระคุณครับว่าทำเป็นแล้วเหรอ <laughs> ทำเป็นแล้วเหรอสติ๊กเกอร์พี่ขอบพระคุณครับขอบพระคุณนะครับขอให้กินกันไปร้อยเท่าพันทวีนะครับนะ จริงๆพี่ก็ให้ผมเยอะแล้วนะ พี่ประมร สวัสดีครับนะ สวัสดีพี่จันทนาสวัสดีครับนะ <laughs> นะครับใช่ไหมล่ะ นะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับที่เขามองดูแล้วเขาสมเพชที่สุดก็คือนะครับคุณเข้ามานะครับเพื่อที่นะครับเพื่อที่จะได้นะครับคุณไปดูช่องของคุณ นะครับที่จะได้นะครับใจ FC นะครับนะช่อง ต่างๆที่เข้ามานะครับพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อจะเอาใจ FC เพื่อจะให้ FC เข้าไปดูนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องมานาก็เหมือนกันนะครับขออนุญาตที่เอ่ยชื่อนะครับนะช่องมานานะครับก็ไปช่วยลุงนะครับนะตัดนะครับจนได้เป็นคดีความขึ้นมานะครับถ้าไม่มีคดีความคุณก็ได้ใจ FC ใช่ไหมล่ะนะครับบางช่องก็แต่งเป็นพม่ารามันนะครับก็นะครับเพื่อไปผสมปูนช่วยลุงแต่งเป็นพม่ารามันผสมปูนช่วยลุงเพื่อให้ FC ลุงเห็นความจริงใจเพื่อไปกดติดตามให้นะครับทุกคนก็ทำทั้งนั้นนะครับส่วนตัวท่านทนายก็เหมือนกันท่านทนายเข้ามานะครับเข้ามาด้วยทีมงานของท่านทนายนะครับนะ ให้นะครับหมาดำมา โจมตีนะครับหมอปลา นะครับมีหมอปลาโจมตีทนายเพื่อให้ FC ของป้านะครับเห็นจริงใจก็เข้าไปกดติดให้นะครับส่วนตัวท่านเองท่านก็ฟาดเหมือนกันฟาดทนายโนบิ นะแต่ไอ้น้องมาพี่จะสอนให้เพื่ออะไรเพื่อนะครับนะเพื่อที่ให้ FC ลุงป้าเข้าไปดูเข้าไปชมเป็นแค่คอนเทนต์นะครับนะทำอย่างนี้นะครับกล่องดำก็เหมือนกันรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กต่อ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 รู้แล้วรู้แล้ว นะเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ต่อต่อเป็นผู้ที่มีความรู้ทางกฎหมายตัดชุดผมรองทรงนะครับหาทัวร์ไปลงเขาเพื่อเอาใจเขาเพื่อเอาใจ FC นะครับคุณฟาดฟันมันมาตั้งนานนะครับโดยที่ลุงไม่รู้ นะครับแต่อยู่ๆคุณดันไปโผล่ที่ขับฝั่งนู้น นะครับทั้งที่รบกันมาเป็นปี2 ปี สังคมเขามองดูตรงนี้ นะครับสังคมมองดูตรงนี้ อะไรวะ นะครับนี่มันรบกันมาเป็นปีนะครับนะครับที่นะครับทนายโนบีเนี่ยเขาเล่นงานนะครับการมาโทษลุงอีก ว่าได้ทั้งที่ลุงไม่เกี่ยวข้องด้วยเลย นะครับไม่ได้เกี่ยวข้องด้วยเลย ใช่ไหมครับ มันคืออะไร นะครับคุณแค้นฝั่งนู้น ไม่ใช่มาแค้นลุงเพราะว่าลุงพูดแค่ว่านะครับ นะครับทนายทำสีเขาเรียกมา ครับนะค่าวิชาชีพเขา100,000 บาทไปได้นะครับถ้าไม่เอาก็ไม่เป็นไร นะครับนะคุณมาแค้นที่ว่า จะไปดำเนินเรื่อง นะครับนะธรรมรังสีนะครับถอนลุงอย่างนั้นอย่างนี้เฮ้ยมัน ไม่สมเหตุสมผลว่า นะครับมันไม่สมเหตุคุณจะมาเครียดแค้นอะไรแค่คำพูดของลุงแค่คำเนี้ย มันไม่สมเหตุสมผลครับ นะคุณจะต้องเกลียดคือนู่นนะครับนะครับแล้วมันทำให้ผู้คิดอีกนะครับนะที่นะครับนะลาไปด่าทนายสุดหล่อ